โอ้หอมไป
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านค่ะ วันนี้มาทำอาหารให้ปลากับแม่เจี๊ยบกันนะคะ วันนี้แม่เจี๊ยบจะพาเก็บผักนะคะในสวนนะคะ ไปทำอาหารให้ปลากันนะคะ ก็จะวันนี้ใช้ผักขมค่ะ ไปเก็บกันเลยนะคะ ผักขมในสวนมันจะขึ้น เอ่อ บริเวณแปลงผักของแม่เจี๊ยบนะคะ ซึ่งมันก็ เอ่อ แม่เจี๊ยบจะเอาออกอยู่แล้วนะคะ ก็เลยจะเอามาทำเป็นอาหารให้ปลากันค่ะ
เออ ไปพอไปวาง
ได้ผักขมพอแล้วนะคะ เราไปเก็บผัก เก็บหญ้านะ หญ้าหวานอิสราเอลกันนะคะ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็จะเป็นพืชที่มีโปรตีนที่ใช้เลี้ยงสัตว์นะคะ วิตามินโปรตีนที่ใช้เลี้ยงสัตว์กันนะคะ ค่อนข้างเยอะนะคะ ก็จะนำไปสับนะคะ เพื่อเป็นอาหารให้ปลาของแม่เจี๊ยบกันนะคะ มาดูวิธีกันเลยค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องสับนะคะ สับก่อนนะคะ เพื่อที่จะให้ปลาของเรากินง่ายๆนะคะ วันนี้พ่อเสิร์ชนะคะมาช่วยทำนะคะ ก็จะสับละเอียดหน่อยนะคะ ปกติแม่เจี๊ยบก็จะสับไม่ค่อยละเอียดเท่านี้หรอกนะคะ แล้วก็ เดี๋ยวสับทุกอย่างทั้งหมดนะคะ เสร็จแล้วก็จะนำมาตำเนาะ ตำใส่ในครกนะคะ นะ คลิปนี้นะคะ เอ่อ เครื่องทุ่นแรงนะคะ เครื่องบดอาหารสัตว์ต้องเข้าแล้วนะคะ โฆษณาต้องเข้าแล้วนะคะ <laughs>
รับมันไหลสิเนาะ
ค่ะก็ใช้เอ่อ
รับมัน
เท่าที่มีนะคะ ในสวนของแม่เจี๊ยบนะ
ได้
หืม
คะ
ลำมันน่ะได้
มีประโยชน์อยู่
ทำเท่าที่ทำไหวนะคะ
มันกินดีเด้
เอ่อ ก็จะทำอาหารแบบนี้นะคะ ในเวลาที่ว่างนะคะ ในเวลาที่เราไม่ได้ทำ
ไม่หูซื้อหรือเปล่า
อะไรนะคะ จากงานสวนอื่นๆ เราก็จะ
แกแล้วแม่มึงเบาแล้วก็
มาทำอาหารให้ปลานะคะ เพื่อเป็นการประหยัดลดต้นทุนนั่นเองนะคะ
บ่เอา
ปกติก็จะใช้เป็น
กูตัดเอา
ตำ
อาหาร
ต้นหอ
ตำต
เม็ด แล้วก็เสริ
มันมาว่ะ
ำ
มด้วยพืชผักแบบนี้นะคะ
แตกใหม่
แล้วก็จะ
ผม
ให้เป็นแหนแดงนะคะ ปลาก็จะ
ดูเรื่องสิ
ค่อนข้างที่จะโตเร็วนะคะ แล้วก็เนื้อหวานอร่อยนะคะ เพราะว่าเอาไปชิมเรียบร้อยแล้วนะคะ อร่อยมากนะคะ
แม่แม่มึงมุนบ่
ช่วงนี้นะคะ พืชผักในสวนนะคะ
มูนอยู่
ก็จะออกผลผลิต
ขวางใส่กะละมังเด้อ
ให้ได้กินกันแล้วนะคะ
โอเค โอเค
ก็คือปลากุ้งหอยปูปลานะ
เข้าใจ
ลองควรดูให้มันคือเก่าปะ
คะก็จะ ได้กินกันแล้วนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ ในท้ายคลิปนะคะ ก็จะ
ลูกเลยแม่
พาไปงมหอยนะคะ กันนะคะ แล้วก็จะ เอาไปแกงนะคะ อร่อยมากนะคะ พ่อก็จะสับผักหวาน
นี่ก็เปลี่ยน
เอ่อ หญ้าหวานอิสราเอลพูดผิดอีกแล้วขออภัยด้วยค่ะ หญ้าหวานอิสราเอลนะคะ ก็จะสับเหมือนกันนะคะ ถ้าแม่เจี๊ยบทำเองนะคะ แม่เจี๊ยบก็จะสับชิ้นใหญ่กว่านี้นะคะ เขาก็จะกินหมดเลยนะคะ ปลานะคะ ปลาใน เอ่อ สระที่เอาไปให้ก็จะมีปลานิล
ดูโปรดิวเซอร์วะ
ปลาใน ปลาทับทิมนะคะ
ฮะ เขาจึงรู้ไอ้
ประมาณนี้นะคะ
อะไรวะ
เขาก็จะกินไม่เหลือเลยนะคะ ถ้าทำชิ้นเล็กๆก็คือเขาจะกินง่ายมากนะคะ
นายแบบ
แล้วก็กินรวดเร็วมาก
นายแบบดังเนาะพ่อ
แต่ถ้าทำชิ้นใหญ่หน่อยก็จะใช้เวลาหน่อยนะคะ
ไทยหนาพ่อมันก็ได้ รอบ่วะพรีเซนเตอร์ พอเป็นดาราพรีเซนเตอร์
พี่มาลีกว่ะ อืมฮึพอเบิ่ง
ที่สิม
แต่งประเทศชาติ ประเทศชาติกลับมาต้อง
มานะคะ กิโลละเจ็ดบาทนะคะ ก็จะใช้ได้ หลายครั้งมากเลยค่ะ ก็จะเอามาคลุกเคล้านะคะ ผสม กันนะคะกับ ผักนะคะ ผักและ หญ้าหวานอิสราเอลที่เรา เอ่อ ตำนะคะ จน เอ่อ มันมีชิ้นเล็กๆละเอียดพอที่ปลาจะกินได้นะคะ ก็เอามาคลุกเคล้ากันนะคะ ก็ไม่สัดส่วนไม่ตายตัวนะคะ ก็แล้วแต่เรา บางวันแม่เจี๊ยบก็ไม่ได้คลุกเลยนะคะ ก็คือให้อาหาร ให้หญ้าเขาสดๆแบบนี้นะคะ เขาก็กินได้นะคะ แต่ถ้าเราอยากเพิ่ม เอ่อ สารอาหารเข้าไปให้เขานะคะ เราก็จะเพิ่มเป็นลำนะคะ ให้เขานั่นเองค่ะ ก็คือแล้วแต่ทุกท่านเลยนะคะ แต่สูตรของแม่เจี๊ยบเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวยกไปให้ปลากันเลยค่ะ เดี๋ยวตามไปดูเลยค่ะ พอโยนไปค่อนข้างแรงนะคะ เขาก็ ก็ค่อนข้างที่จะตกใจสักนิดนึงนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวแป๊บเดียวแค่นั้นแหละค่ะ เดี๋ยวเขาก็จะ เอ่อ กินกันจนหมดเลยนะคะ ไม่เหลือเลยนะคะ เอเจ็บกับครอบครัวนะคะ ก็จะทำอาหารปลาแบบนี้นะคะ ให้ เอ่อ เพื่อ เพื่อนะคะ เพื่อเป็นการลดต้นทุนนะคะ ประหยัดต้นทุนนั่นเองนะคะ เพื่อลดรายจ่ายในครัวเรือนนะคะ ตอนนี้นะคะ เอ่อ อาหารเนาะของครัวเรือนเรานะคะ ในโคกหนองนาของแม่เจี๊ยบก็ที่สามารถนำไปเป็นประกอบเป็นอาหารในครอบครัวก็จะมีปลานะคะ แล้วก็จะมีกุ้งนะคะ แล้วก็จะมีหอยนะคะ ในช่วงท้ายคลิปนะคะพ่อเสริฐก็จะทำการงมหอยนะคะ เพื่อที่จะไปทำเป็นอาหารเนาะ แล้วก็ เดี๋ยวพ่อเสริฐจะดักกุ้งนะคะ เพื่อที่จะไปทำเป็นอาหารเช้าของวันพรุ่งนี้ค่ะ นะคะ เขาก็ค่อนข้างกินค่อนข้างดีเนาะนะคะ เดี๋ยวแป๊บเดียวนะคะ เขากินไม่เหลือนะคะ เดี๋ยวเราหนีไปแป๊บเดียว เดี๋ยว เดี๋ยวกลับมาอีกทีนึง ก็คืออาหารที่ให้ ให้ไว้แล้วก็ลอยๆตรงนี้นะคะ ก็จะ ไม่เหลือเลยนะคะ จ้า เมื่อดูปลาเสร็จแล้วเดี๋ยวไปดูพ่อเสริฐนะคะ ดักกุ้งกันต่อนะคะ นั่นไง อาหารที่ใช้ในการดักกุ้งนะคะ ก็จะใส่เข้าไปข้างในนะคะ ข้างใน ตรงนี้นะคะ ก็คือ เป็นอาหาร อาหารเม็ดนะคะ อาหารเม็ดที่ใช้เลี้ยงปลานั่นแหละค่ะ บัวของแม่เจี๊ยบเหลือแค่กอครึ่งนะคะ เพราะว่าวันไหนที่แม่เจี๊ยบให้อาหารเขาช้า เขาก็จะมากิน บัวของแม่เจี๊ยบนะคะ เกือบหมดแล้วเนี่ย ปลานะคะ กินอาหารเก่งมากๆเลย
ไม่ใช่เหรอ ออกกำลังกายดีนะ เอ้ยทำไมสระนี่บ่ค่อยดีเลย
เอามันไปเลยเบิดว่าแมง
บ่แม่นมันออกเบิดแล้วบ่
มันขุนบ่
โอ้ย
นะพ่อมองนั่นมันเปิดอะพ่อแม่มันออกเหรอวะ
บ่บ่ออก มาเบิ่งปลาอันตะเพียนนะแม่งเดี๋ยวมันก็มา อืม
อันนี้ปลายังนะปลาดุกเหรอ
ปลาหมอ
ปลาดุกอยู่ไหนปลาดุกอยู่ไหนเหรอ
ปลาดุกที่นี่
พ่อเลี้ยงปลาดุกด้วยเหรอ
ปลาดุกบ่ได้เลี้ยง
อู้น้ำเย็นยังเลย หอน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 คอ ไอ้เสียงมัน ไม่ทิ้งเป็นอย่างผมคือบอ
ไอ้ตีทั้งในวะ ข้างนอกตีน
อันนี้ก็นั่งแขน
ปวดแย่งกันอุ้ยพี่คิงเบิ่งปลา
ฮ่าฮ่าฮ่าปลาตะเพียน
ปลายังนะ
ปลาตะเพียนไงเด้อ
เลี้ยงที่หลัง เลี้ยงที่หลังไงล่ะลูก
ข้างนอกด้วยเหรอ
พอปล่อยเลยข้างนอก
แค่มันกินข้างนอกมันก็ไอ้นี่แล้ว
เอาเพราะเขาไม่ดัง
ปลา
สอน
หมอชุมพรเลี้ยงในกระชัง ปลาตะเพียนเลี้ยงข้างนอก
ตัว
พูดอะ พูดอะพูดอะ
โตเร็วเนาะ
โหด
ปล่อยถึงสองเดือนยังไม่ถึงนักนะ ถึงเดือนยัง ถึงเดือนแล้วเนาะ
หาไง เกิด หากินไป ไปก็เรือหลาย คือบ่เก็บยอดเพื่อเนี่ย มันบ่เป็นหน่วยแล้ว บ่เก็บยอดเพื่อไป ต้มเนี่ย หมดฤดูกาลแล้วปลูกไหม
มาเล่นน้ำ
ยายที่ขาพ่อ
เย็นๆในสระกันนะคะทุกคน วันนี้นะคะแม่เจี๊ยบก็ต้องขอ
เทียกระโดดดิโชว์ดิ
ปิดคลิปไปก่อนเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ
แม่ทายกินยังเนี่ย
ขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาต
อะไรบอก หินูว่ายน้ำเป็น
ดตามรับชมในช่องแม่เจี๊ยบเกษตรพอเพียงนะคะ
แต่ว่าหนูไม่อยากให้ผมเปียกอะตกเรือ
วันนี้ก็สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ มึงไปฉีดวัคซีนมา เล่นน้ำได้แล้วอ่ะ แม่พ่อหนูใส่ห่วงยางแบบเนี้ยเฮ็ดให้หนูรู้สึกว่าพายเรือเป็น เออ
อืม
น้องอะนะหนึ่งสองสาม
อืม
เฮ้ยมีปลาด้วย
แม่ว่าเล่นเหรอ
เฮ้ยมองนั่นคนลึกเลย จะเอียงไปข้างหน้า อะไรเอียงไปข้างหลังจะเอียงข้างๆมันก็เอียงไป
ฟรีสไตล์ สองคูณหนึ่ง
เป็นยังไงดิชู
สองคูณฟรีสไตล์
ชูสองนิ้วดิ ชูสองนิ้วกันดีชูสองนิ้วกันดีแม่จะปิดคลิปแล้ว
อย่าเพิ่ง
ชูสองนิ้วกันดีแม่จะปิดคลิปแล้ว อ้าวหนึ่งสองสามกระโดดพร้อมกันอ้าว
เดี๋ยวแม่
หนึ่งสองสามกระโดดพร้อมกันหนึ่งสอง
โอ้ย ลึกเกิน มัน
เจ็ด แม่แม่
ไหน
หลังจากที่มาปล่อยอ่ะ
แกงแล้ว
พอปะ
อ๋อ
อยู่ลึก
แกง
ลึกขวด
เอ้ยพ่อหนูเจอหอยจูบ
มันมีมองมันมีที่หญ้านิดนึง
อืม
เฮ้ยให้พ่อเนี่ย
หญ้ามัน
ทิ้งมันไปก่อน
เฮ้ย มุดลงไปจับจักมีหยังแน่ ที่ได้บ่บ่หอยจูบอ่ะ มันว่ามีแต่เชอรี่ว่ะ เชอรี่ตาย
โอ้
หอยหยังคุณ
เจอสองที่ ไปโคตรไกล